สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ตอนนี้แจงกำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ วันนี้แจงเข้าเมืองนะคะ ไปที่เมืองโยมเนาะ ไปซื้อไม้แล้วก็ไปช็อปที่วอลมาร์ทค่ะ วันนี้แจงอยากทำคลิปนะคะ เพราะว่าเส้นทางนี้นะคะ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะที่กลับบ้านเนาะ มันก็จะแยกออกจากถนนหลักค่ะ เราไม่ได้มาเส้นทางนี้นานแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ อู้นะคะ ที่แจง <laughs> ได้ทำคลิปนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนเนาะ วันนี้มีแดด วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่มีแดดติดต่อกันนะคะ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะโอ้ ดีใจจังเลยโอ้โอ้โอ้
Oh, see the tips of uh, Rainier out there.
ตรงนี้น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ หรือว่าเป็นทะเลสาบเนาะ ทะเลสาบหรือเปล่าอืม แดดจะ แดดจะเข้าเยอะเกินไปไหมเนี่ย ตรงขวามือจะเป็นสนามบินเล็กนะ พี่เพื่อนจ๋าโอ้ วิวสวยจังเลย โอ้ สวยจัง นี่นะคะ เป็นสนามบินเล็กๆนะคะ ของเอเครื่องบินเล็กอะค่ะ นี่ โอ้ คนที่นี่เขาเลี้ยงม้านะคะ เลี้ยงม้า เลี้ยงแพะนะ มีแต่ป่าสนนะคะพี่ๆเพื่อนจ๋า ป่าสนเยอะแยะมากมายเลย เราใกล้จะถึงทางเข้าแล้วนะคะ ทางเข้าป่าเนาะโอ้ถ้าแดดดีอย่างนี้ทุกวันนะคะ เห็ดมอเรลก็จะเกิดขึ้นเร็วนะ แจงว่านะคะ สันนิษฐานอย่างนั้นนะคะ เออ นี่นะคะ เราจะเลี้ยวนี้นะคะ อิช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 นี่ ถนนนี้นะคะ ถ้าเข้าไปอีกประมาณสัก สามกิโลนะคะ ก็จะเป็นทางตันแล้วนะคะ มันไปไหนไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าแจงเคยเข้าไปข้างในกับคุณสามีค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าชุมชนป่าของเรานะคะ อีกทางหนึ่งนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า นี่เลย ประมาณนี้เลยนะคะ
Oh, crap.
Delivery
Yeah, but I don't recognize these guys.
นี่นะคะ ประตูรั้วทางเข้าของเราก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง
Do you have a number to call somebody? I got.
แป๊บนึงนะคะ นี่แหละค่ะ คนส่งของเขาก็จะมีรหัสจากเจ้าของบ้านนะคะ เขาก็ให้รหัสเข้าไปแบบนี้แหละค่ะ นี่ถึงจะเข้าข้างในป่าได้นะคะ They have password, right?
Uh, no. They they had a number. They had a they had a uh, delivery notice with the address on Timberline Drive.
Okay. อือฮึ
They said they had uh, what they need is they need a number to call somebody at the box.
อือฮึ And then?
And the guy the the guy in the passenger seat showed me his phone. He said, "Yeah, we got it." And I'm like, "Well, I don't know why it didn't work, but I'll let you in."
Okay.
So
Okay.
I've got it out. And besides, we're going that way too, so we can keep an eye on them, make sure they're going to Timberline.
อือ ฮึ อือฮึ นั่นล่ะค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์นะคะที่คนส่งของกำลังจะเข้ามาในป่าส่วนตัวที่พวกแจงนะคะ ได้มาเห็นก่อนเนาะคุณจรนะคะ เขาก็รีบลงไปถาม คนส่งของเลยนะคะว่าพวกคุณจะมาส่งของให้ใคร มีที่อยู่มีเบอร์โทรไหมนะคะ ซึ่งคนส่งของเนี่ยเขาก็ได้ให้ดูที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรอย่างชัดเจนค่ะ คุณจรก็เลยอนุญาตให้พวกเขาเข้ามาในป่านะคะ แต่ว่าเราก็รีบนะคะ ตามตูดเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหม เห็นรถอยู่ข้างหน้าพวกแจงไหมคะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุณจรเขาจำถนนได้นะคะ จำที่อยู่ได้เนาะว่าคนส่งของนี้ไปส่งให้ใครนะคะ เขาก็รีบขับตามเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะของคนที่อยู่ในป่านี้นะคะ เราก็ตามตูดไปเลยค่ะ และแล้วนะคะ เราก็มาเจอเขาที่นี่แหละค่ะ กำลังจะถึงแล้วนะ ก็เขาก็กำลังงงๆนะคะ คนส่งของเนาะ กำลังงงๆว่า เอ๊ะ ใครสั่งนะ บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ กำลังงงอยู่นะคะ เราก็ได้ขับผ่านไปนะคะ แล้วก็ say hi นะคะ say hello อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นบรรยากาศผืนป่านะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะมีบ้านของคนที่มาอยู่นะคะ ตามที่ของใครของมันเนาะ บางคนก็ซื้อที่ไว้แต่ยังไม่มาอยู่นะคะ บางคนก็มาอยู่แล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า บางคนซื้อไว้ก็ซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ บางคนซื้อไว้ก็เอาไว้ใช้ชีวิตยามเกษียณหรือว่าบางคนก็ยังไม่เกษียณค่ะ ก็มาอยู่ในป่านี้เลยนะคะ ซึ่งแจงก็ได้ตอบคำถามที่มีเพื่อนคนหนึ่งถามมาในตัวแล้วนะคะ ว่าป่าที่พวกแจงมาอยู่เนี่ย พวกแจงมาอยู่ฟรีหรอ หรือว่ายังไงนะคะ แจงก็ตอบแล้วนะว่า ไม่ว่าจะเป็นแจงหรือว่าทุกคนที่มาอยู่ในป่านี้นะคะ เราทุกคนต่างซื้อที่ดินนะคะ แล้วก็ที่ดินของแจงนะคะ พวกแจงก็ได้ซื้อไว้ตั้งแต่สมัยที่พวกแจงอยู่ที่รัฐเท็กซัสเมืองออสตินแล้วค่ะ แล้วก็ได้ตัดสินใจขายบ้านนะคะ แล้วย้ายมาอยู่ที่รัฐนี้ล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศในป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ซึ่งแจงก็ตั้งใจว่าปีนี้ล่ะค่ะ แจงจะเดินให้ไกลกว่าเดิม แล้วก็จะมาเดินตรงถนนเส้นนี้ล่ะค่ะ จะสำเร็จไหม ต้องรอดูรอชมนะคะ เพราะว่า อืม เส้นนี้เนี่ยแจงยอมรับเลยนะคะ ว่าแจงไม่เคยเดินเลยนะ เออ ไม่ใช่สิ เคยเดินอยู่ครั้งหนึ่งกับคุณจรนะคะ แต่นานมาแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่เดินมาจากที่ของแจงนะ คือเราขับรถมาแล้วก็มาเดินออกกำลังกายแถวนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเดินจากที่บ้านของแจงมาถึงโซนนี้เนี่ยยังไม่เคยนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า เอาละค่ะ ถนนเส้นนี้ก็จะไปทะลุนะคะ ตรงที่แจงเดินประจำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ on the way ให้ชมป่านะคะ อืม ทุกคนที่อยู่ในป่านี้ก็แฮปปี้ค่ะ มีความสุขใช้ชีวิตเรียบง่ายตามอัตภาพนะคะ อืม ทุกคนก็อยู่ดูอยู่ ขอโทษทีค่ะ ทุกคนก็อยู่ดีกินดีค่ะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ ถนนเส้นนี้คือแจงมาเดินประจำเนี่ย ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าแจงเดินชินแล้วนะคะ มาคนเดียวก็มานะ แต่ต้องมีแสงแดดนะคะ เอาละค่ะ แจงสาวบ้านป่าขอขอบคุณทุกๆการรับชม ทุกเมนทุกไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย Thank you all for watching, my friends. Thank you so much. I would appreciate that. Thank you guys. I love you all. Bye bye. See you next time, okay? ค่ะเพื่อนๆค่ะ ด้วยรักและขอบคุณนะคะ แจงสาวบ้านป่าไปแล้ว บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ